โอ้ แพรสวัสดีฮะ บางบอนกี่องศา บางบอนเปิดแอร์21แล้วตอนนี้ เพียนทุกสาย สวัสดีทุกคนนะฮะ พี่ทิพย์สวัสดี เหล่าแมวไปไหนอยู่ห้องครับ วันนี้ไปทำวัคซีนมาอีกรอบครับ คุณไก่สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เด็กๆกี่เดือนแล้ว4จะเข้า5แล้วครับ กีตาร์ไม่ได้เล่นอย่างเดียวกีตาร์เพี้ยนมากไวไวเนาะใช่ไหม4จะ5เดือนแล้วฮะ สวัสดีทุกคนนะในวัน คริสต์มาสใช่ไหมนะ โย เศรษฐพงศ์ คุณนิวสวัสดีครับ โยเศรษฐพงศ์ ทำไรตีกอล์ฟ มีอยู่ไม่กี่อย่าง ชนจอชนจอคืออะไรเพื่อน
ตามอยู่เมืองนอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันลงเครื่องไปดู time zone มันต่างกัน
เอาฟิลเตอร์ออกเดี๋ยวนี้เลย สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ๊ยทำไมฟิลเตอร์อะไรเนี่ย
เออฟิลเตอร์อะไรเพื่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ หน้าเป็นแบบมนุษย์ต่างดาวมากเลยอ่ะ
เอาฟิลเตอร์ออกเลยเพื่อน
บอ
โอ้ย
เออทรงผมดีนะเนี่ยใส่ฟิลเตอร์
เราตอบ
ยังไงสิ ยังไงสิหนุ่ม
อยู่ออฟฟิศ แป๊บแป๊บแป๊บ
เอาเลย อันนี้ทำลายจ้า
ฟิตเนสแล้วก็มาออฟฟิศจ้ะ
ปิด
ฟิตเนสโชว์ซิกแพค ซิงเกิลใหม่
<laughs>
อ้าวฟิลเตอร์หลุดแล้ว
อืม
เฮ้ย spoil เพลงใหม่วะ
เอ้ย เราจะ spoil เลยเหรอเราเก็บไว้ก่อนดี
เฮ้ยสวัสดีครับคนดู159คนนะฮะ แล้วผมจะเอาฟิลเตอร์ออกไงครับเนี่ย เฮ้ยทำไงวะเพื่อน
ไม่รู้เลยเพื่อน
สวยละอ๋อเจอละ เออ จังซีเนี่ยไหม
ให้เข้ากับบรรยากาศอ่ะ
ใช่ของมึงมีชุดแล้วไงของกูยังไม่มี
อ๋อ <laughs> อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
สวัสดีนะครับแฟนคลับเต๋ากระชาทุกคนนะฮะ
สวัสดีฮะ
spoil แล้วไม่ใช่หรือหลุดแล้วค่อยยังชั่ว เพลงใหม่เราคอร์ดอะไรวะ
อืมไม่ตอนนี้เล่นไม่ได้ว่ะเพราะว่ากีตาร์เพี้ยน
อ้าวตั้งสายสิครับ
ไม่ได้เอา tuner มาด้วยตรงนี้ไม่
เอ้ยไปขยับด้วยเว้ย
<laughs> แถวนี้ไม่มี tuner เลยเพื่อน
เดี๋ยว ตึงแล้ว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 
มันดูพยายามไหมดูพยายามมากเลยนะ
เฮ้ย ทำไมหน้าเล็กลงแล้ววะ
ฟิลเตอร์
โอ้ยแม่งไม่ตอบแบบออกกำลังกายอะไรอย่างงี้ ซื่อเกิน
เอาล่ะ
เฮ้ยคอนเสิร์ตเป็นไงครับที่ผ่านมา
ดีครับ จะว่ายังไงดีบรรยากาศอบอุ่นดีได้เจอแฟนๆก่อนปลายปีก่อนจะหมดปีนี้อะสำหรับเราว่าเราว่าดีนะเป็นเรื่องที่ดี
เออ ร้องกี่เพลงครับ
ประมาณ8-9เพลงไม่ได้ร้องเยอะครับ
เจโด8-9เพลง จัดที่ไหนวะ
พระรามสามเพื่อน
อ๋อไกล
พระรามสามแถวบ้านเราแถวบ้านเราพอดีไม่ได้ไกลมาก
แล้วคุณติ๊กกี้วิลาสินีเขามาทำไมล่ะคะ เขาอยู่ออฟฟิศครับ เขาเป็นผู้บริหารครับ
วันนี้ที่ตั้งใจจะมาไลฟ์ตอนแรกคือจะมาแกะของขวัญที่แฟนๆให้วันนั้น
อ๋อ
ปีใหม่เที่ยวไหนนี้
ไปเขาใหญ่เพื่อน ไม่
ตีกอล์ฟ
หลังปีใหม่
อ๋อหลังปีใหม่
หลังปีใหม่
แล้วช่วงเนี้ยช่วงแบบ ก่อนจะหมดปีอะอยู่บ้านเหรอ
พรุ่งนี้ตีกอล์ฟ พรุ่งนี้ออกเพราะว่าติดกล้องแล้วปิดกล้องซีรีส์เรื่องใหม่แล้ว
อ่าอ๋อที่ลงตอนนั้นป่ะ
ติดกล้องแล้ว ชื่อเรื่อง Yesterday
ถ่ายเร็วเหมือนกันเนาะ
รอยรักวันวาน23คิว เร็ว10ตอนเอง
ถ่ายเร็วอยู่ถ่ายเร็วอยู่
ของ VTV นะครับเป็นซีรีส์วาย
อืม
เป็นซีรีส์วายคู่พระเอกกับนางเอกเขาเรียกว่าอะไรวะ คู่หลักแล้วกันคู่หลัก
ผู้หลักผู้หลัก
น้องฟอร์ดน้องพีทฟอร์ดพีทดังมากตอนนี้ที่จีน ที่ไทยก็ดัง ใช่ซีรีส์วาย
แล้วเรื่องนี้บทคุณเป็นยังไงบทคุณแบบมาแนวไหน
เป็นตัวละคร หลักเหมือนกัน เป็นครอบครัวของ น้องพีท
ต้องรอดูอ่ะต้องรอดู
ต้องรอดูพระเอกนายเอกแต่เรื่องนี้มันไม่มีพระเอกนายเอก ให้คนดูคิดเอาเอง
อืม
ใช่ ก็ love scene ดูเดือดบอกเลย love scene ดูเดือด ไม่ใช่กูนะ กูไม่ได้เล่น
<laughs>
love scene นะ ใช่ครับเป็นพี่ชายครับเป็นพี่ชาย วันนั้นไปเจอน้องหยินกับน้องวอด้วย
ยินวอ
งาน การกุศลเขาบอกว่า กูถามว่าเอ้ยรู้จักกับคชาไหมเขาบอกรู้จักอยู่คชาเคยขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันเนี่ย
ใช่กับน้องวอเคยขึ้น บอยเฟรนด้วยกันครับ ปีหนึ่ง
เพิ่งรู้ว่าวอน้องวอในคนสารคาม
เหรออันนี้เราจำไม่ได้
เป็นคนอีสาน
แต่จำไม่ผิดน้องวอน่าจะเชลซีนะ
ใช่เชลซีเด็กเชลซี เสมอนี่
ครับ
แต่กูแพ้
เสมอเสมอได้ก็บุญแล้วครับเกือบโดนครับ
แต่กูแพ้วิลล่า แต่กูแพ้วิลล่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแก้แค้นวิลล่าให้นะต่อไปเราเจอวิลล่า
อ๋อ วิลล่าไม่ยังดุ
วิลล่าโหดช่วงนี้แข็งอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนนะฮะโอ้
อันนี้อยู่บางบอน
บางบอนบางบอน
แล้วบ้านหลังนั้นน่ะ
เราบ้านหลังนั้นเรา ปล่อยละ
เฮ้ยขายออกแล้วเหรอ เย้เด้อมีเงินทำ MV แล้วดิงั้นน่ะ
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
มีเงินทำ MV แล้วดิ
เย็นก่อนใจเย็นเลย แล้วจะมีคอนคู่กันอีกไหมครับ
ได้กำไรไหม
มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกเพื่อน
ไม่ขาดทุน
ไม่ขาดทุนไม่ขาดทุนดีกว่าเพราะว่า มันก็มีส่วนที่ มันเขาเรียกว่ายังไงมันมีส่วนที่เราต่อเติมออกมาเนาะแล้วก็เป็นส่วนที่เราใช้งานด้วยมันก็ถือว่าเป็นค่าสึกหรออ่ะ แต่โดยรวมถือว่าออกมาโอเคครับ
เดี๋ยวมีคอนคู่ไหมไม่มีครับไม่มี
ตอนนี้ยังไม่มีครับ
เอ้ยแต่ทางพี่ชอตติดต่อมายังอ่ะ โอเค บอกได้นะมั้ง
บอกได้แล้วเหรอเราไม่รู้เราไม่รู้เลย
ไม่รู้เหมือนกันแต่กูลงตารางงานไปแล้วว่าปีหน้ามีอะไรบ้าง
เราก็ลงไปแล้ว
line up ไปฮะวัน line up
เดือนหน้าปะ
ใช่มกราไอคอนสยาม
ใช่ ไป
บอกแฟนคลับเลยว่าเดี๋ยวมี line up
ไม่รู้จะเริ่มบอกยังไงดีอ่ะ
เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกัน
เดี๋ยวค่อยบอกดีกว่า
หรือบอกเลย วันที่อะไรไป
28ปะ
แฟนคลับเต๋าวชาครับวันที่28นะครับรวมพลกันหน่อย ที่ไอคอนสยาม ไปให้กำลังใจพวกเราสองคนนะฮะ
นะ
ตอนเย็น
ตอนเย็นช่วงเย็นถึงจะเป็นช่วงเย็น
เริ่มงานประมาณ 6:30 อ่ะ เป็นงานแถลงข่าว
ได้หมด
line up เฉย
ว่า โปรเจกต์ล่าสุดเนี่ยเรื่องเนี้ยเราให้พี่ฝนเล็กดูแล้ว
หมายถึงว่า
หมายถึงงานเนี้ยเราให้พี่ฝนเล็กดูให้คล่องกว่า
อ๋อให้ประสานให้
ได้
28 มกราคมครับ ใช่เพราะว่าพี่บทเล็กก็เอาไปเยอะอยู่
ใช่ใช่
มีใครบ้างก็เด็กที่เขาดูอยู่ตอนนี้มั้ง
ใช่ใช่
กี่คนไม่รู้ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้ยังไม่รู้รายละเอียดลึกขนาดนั้นเนี่ยแต่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
มกราครับไม่ใช่ธันวาครับ
มกราฮะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
เดี๋ยวมีไปญี่ปุ่น
ที่
เขาใหญ่เสร็จแล้วก็ไปญี่ปุ่น
ที่มึงบอกกู
อ้วนแน่เลยกลับมาเรียบร้อย
ปกติไปเที่ยวไปมันคือการไปเที่ยวเพื่อน
ดูแก้มกันตอนนี้
ไม่ต่างกันหรอก ยิ่งช่วงปลายปีเนี่ย ตัวดีเลย
ลงมากี่โลแล้ว
ไม่ได้ชั่งเลยเพื่อน แต่ก็ออกกำลังกายอยู่เรื่อยๆแต่ช่วงนี้แหละช่วงปลายเดือนเนี่ยแหละที่แบบ ออกเบาลงเพราะว่าออกไปข้างนอกเยอะ
หมายถึงว่าออกกำลังกาย
ได้
อ่า ใช่ครับเดี๋ยวต้องรอให้เขาประกาศก่อนใช่ครับคุณนุ้งนิ้งนุ้งนิ้ง แฝดเตรียมลางานเป็นโปรเจกต์ร่วมใช่ไหมนั่นน่ะแน่ ถามจริงๆนะคะเราจะได้แต่งงานกันไหมคะ
หืม
ก็ใครอ่ะสวัสดีค่ะน้องหยก
สวัสดีทุกคนนะฮะ
ฝากเข้าจอเข้าใจหน่อยนะครับ
คุณพรี่มานานหรือยังหนูยังไม่เลิกงานเลยมาสักแป๊บหนึ่งครับ ไม่ได้นัดกันด้วย
เข้ามาพอดีแล้วมันเด้งออกมาพอดี
อืม
ขี้เกียจประชุมงานเขาประชุมงานกันอยู่กูก็เลย
<laughs> ไอ้นี่ชิ่งนี่หว่า
ขายของขายของ
ชิ่งนี่หว่าแล้วไปญี่ปุ่นกี่วันนะ
น่าจะมีสัก8 วัน 7 คืน
ดิว
ไปโตเกียวไปฟูจิแล้วก็กลับโตเกียว
แต่เราว่า
ว่าจะเช่ารถขับเอง
ดีก็สนุก
มึงเคยเช่าปะ
เคย
ต้องติดต่อยังไงวะ
หมายถึงติดต่อยังไงอย่างแรกเลยอย่างแรกก็คือทำใบขับขี่สากลก่อนต้องมีใบขับขี่สากลมีใบขับขี่สากลเสร็จปั๊บมันก็จะมีหลายๆบริษัทที่เขารับทำรับแบบเป็นบริการเช่ารถอะ
ที่ไทยเหรอ
ที่ญี่ปุ่นก็มีที่ไทยเดี๋ยวนี้ก็มีจัดการให้หมดแล้วเพื่อน
อืม เขามึงไปจองที่ญี่ปุ่นหรือว่าจองที่ไทย
ไปถึง โอ้โหนานมากแล้วอะตอนนั้นจองญี่ปุ่นตอนนั้นจองญี่ปุ่นครับ
แล้วเดี๋ยวเขาเอารถมาส่งที่โรงแรมเลยปะ
เปล่า ของเราตอนนั้นคือเราต้องไปที่
อ่า
เขาจะมีเป็น เขาเรียกว่าเป็น จะใช้คำพูดว่าอะไรดีวะ เป็นสถานที่ที่เขาใช้แบบปล่อยรถอะครูก็บอกไม่ถูกอะ
อืม
ใช่เราก็ไป ทำเรื่องรับรถที่นั่น
หาเช่า หาเช่าล่วงหน้าที่ไทยได้ค่ะอ๋อ
ได้ หาเช่าล่วงหน้าที่ไทยก็ได้
อยากเห็นรวม AF8 ค่ะอยากให้มีคนรวม AF8 ยากละแต่ละคนก็มีลูกกันหมดละ
ได้
ผมก็ลูก8อะตอนนี้คชาลูกกี่คนไม่รู้ตอนนี้
หก
ครับผม6ผม8ละใกล้ละใกล้เคียงกันละ
นี่คนดูกระชาเยอะใช่ครับได้อานิสงส์จากเศรษฐพงศ์เลยครับ
เนี่ยต้องชนจอกันบ่อยๆ โอไก่ปั่นครับผม
โอ้โห กาแฟ
รอคอนเต่าคชารอเลยครับรอเลยครับผมก็รออยู่เหมือนกัน
ก็รอเหมือนกัน
แต่ว่า AF มาแล้วนะเว้ยกุมภารับสมัครแล้ว
ใช่ใช่เห็นละเปิดรับสมัครละน่าดูน่าดูอยากเห็นเหมือนกันว่ายุคนี้จะเป็นยังไง
แล้วกูเห็นในนี้ด้วย ที่มึงไปสัมภาษณ์กับพี่อาร์ม
ใช่ออนวันนี้ครับฝากด้วยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวต้องดูแล้ว
ก็ดี ก็สนุกดีครับ
นะ
ได้ไปพูดคุยอ่ะสำหรับเรานะสำหรับเราได้ออกไปพูดคุยได้ไปเจอคนอื่นก็ถือเป็นเรื่องดีอะ
แล้วพี่อาร์มก็สัมภาษณ์เอฟมีใครบ้างมีพี่โจสัมภาษณ์พี่โจ
ได้มีพี่โจครับ
ชวนพี่เต๋ามาดิฟรถที่ร้าน
อ๋อตรง เส้น ราชพฤกษ์กัลปพฤกษ์ไม่ใช่กัลปพฤกษ์ราชพฤกษ์จะมีร้านหนึ่งที่เมื่อก่อนเราไปเราเคยไปแล้วเราชอบสามล้อ drift เป็น trike drift อะ
สามล้อรถมอเตอร์ไซค์
จะบอกมันจะบอกยังไงดีวะนึกถึงสภาพรถแบบ เดี๋ยวส่งให้ดูดีกว่าแต่สนุกดีแล้วแต่คนชอบ
ตุ๊กตุ๊ก ตุ๊กตุ๊กไงสามล้อตุ๊กตุ๊ก
ทรงแบบรถสามล้ออ่ะ ฟืดใช่สนุกดี ถ้าชอบคือชอบ
อืม
พี่เต๋าอยู่จังหวัดคุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
ถึงตอนนี้เหรอครับตอนนี้อยู่กรุงเทพครับ อยู่กรุงเทพครับ
แต่ไปญี่ปุ่น เหมือน ATV แต่เหมือน ATV เหรอมันไม่เชิงเหมือน ATV ครับ ATV จะเป็นสี่ล้อที่สูงกว่าแต่ Trike Drift สามล้อมันจะแทบติดพื้นเลยครับ
อืม ไม่ไหวว่ะดิบรถไม่ไหว
สนุกดีเพลิน
ร้อนไหมร้อน
ๆเล่นกลางคืนสิเพื่อนใครเขาเล่นกลางวันกัน
โอ้โหราชพฤกษ์กว่าจะเสร็จกลับบ้าน
บ้านอยู่ไหน
อ่อนนุช
นี่แถวๆนี้บ้านกูมานี่
คู่จิ้นในตำนาน
ไม่ร้อนมีห้องแอร์นั่งใช่มีห้องแอร์นั่งใช่
เอาน้องแอร์โอเค สนุกมากครับ FC คือเราคุณครับ
จะไปญี่ปุ่น7-8 วันไม่อ้วนหรอกเพื่อนถ้าไปแล้วไปเดินไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าไม่ได้แบบกินแบบถล่มทลายนะ
โอ้โหกูกินเก่งอยู่แล้ว
แต่ก็เผาผลาญดีป่ะ
ไม่ค่อยดีแล้วว่ะ
<laughs>
36แล้ว ไม่ดีแหละ
แรงมาก T-Rex ป่ะโอ้ มีคนจำผมได้ด้วย <laughs> พี่คชาเหรอจำไม่ได้เลย
มึงต้องไปตัดผมอ่ะ
กูตัดแล้วเพื่อน
ทำทรงหัวเห็ดอะ
โอ้โห นี่กูจากตอนแรกยาวลุงลังกว่านี้ตัดออกมาแบบตัดออกมาเยอะมากเดี๋ยวจะค่อยๆสั้นสั้นสั้นไปเรื่อย
แล้วเพลงใหม่จะตัดผมสั้นหรือไว้ผมยาว
ๆใจจริงอยากไว้ผมสั้นมีทรงอยู่มีทรงมีแบบมีภาพที่อยากเป็นอยู่
อืม ตอนนี้หนูก็30แล้วอย่าบอกนะว่าตามเต่ากระชาตั้งแต่ม.ต้นนะ
หายไปนานเลยชอบฟังเพลงพี่มากขอบคุณนะฮะ ฉายาคชาหน้าเดียวว้าว ขอบคุณมากนะฮะ
ขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะครับขอจอเข้าใจหน่อยนะครับขอสัก20,000ใจวันนี้
คิดถึงหัวเห็ดอยู่นะ
ส่งนานนานสุดแล้วมั้งหัวเห็ด
ไป นะใช่ ตามตอนม.4
นางเอก MV แต่งงานไปแล้ว ตามตั้งแต่ในบ้านตามตอนม.4 เมื่อวานก็เจอแฟนคลับ หลายคนเลย มาเป็นรอบสื่อ
อืม
หนังรอบสื่อ หอแต๋วแตกแหกหลีหู
ชอบชื่อว่ะ เออ เมื่อวันก่อนก็ไปร้านแถวบ้านก็เจอแฟนเพลงเหมือนกันเซอร์ไพรส์ดีที่แบบ ยังมีคนแบบเอ้ยจำได้จำเพลงได้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
เขาจำเพลงอะไรได้
แค่ของ
ของกูเขาไม่รู้แล้วกูเป็น AF ตอนเนี้ย จำได้แต่สุภาพบุรุษสุดซอยอย่างเดียวตอนนี้
มึงนักแสดงแบบเต็มตัวแล้วเพื่อน
เดี๋ยวรอเพลงใหม่ปล่อยก่อน
เมื่อไหร่ดี
โอ้ปึ้งปัง คุณแม็กเจมานะอยู่ไหนนะแม็กมาชน
MJ ไม่รู้วันนี้ทำอะไรอ่ะ ช่วงนี้งานปะ
นักร้องนะปีใหม่ก็ทัวร์เยอะนะ
จริง จะมีเพลงคู่กันไหมมีครับ
มีครับ2เพลง3เพลง4เพลง5เพลงถ้ามีเงิน
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ ไหนไหนไหนแมวอยู่ไหนแมว
แมวอยู่ห้องวันนี้พาแมวไปวัคซีนมาเพื่อนโอ้ยโทษ sorry โอ้ย พาแมวไปวัคซีนมาแมวอยู่อีกห้องนึง
อ๋อ Merry Christmas ครับ Merry Christmas ครับ10เพลงเลยป่ะคะ
10เพลงเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับขอเพลง เอาดีๆพี่รอมากรอเลยครับรอเลย รอเลยฮะ
รู้จักครับแต่ว่าใช้ A8 ดังมาก <laughs> ขอบคุณมาก ตอนนั้นนะยุคนั้น ไอ้เจ้า โอ้โอ้โอ้ sorry
เก็บเงินซื้อบัตรคอนเต่ากระชาเก็บไว้เลยครับปีหน้าได้ใช้แน่นอน
อยากเจอนะอยากเจอทุกคนน่ะ ด้วยความที่แบบเราไม่ได้เจอกันนาน
ใช่ เขาจอเข้าใจหน่อยนะครับเขาเรื่อยๆนะฮะตอนนี้เพิ่ง 9,600 เองนะฮะ
ๆฝากขอใจหน่อยฮะ
ขอสัก20,000หนึ่งในตองอูนี่
นี่ก็ต้องหัว
เขาเพิ่งมี sound card ไหม
Sound card sound card สำหรับอะไรล่ะเพื่อนสำหรับไลฟ์เหรอหรือว่า
เออที่เห็นเขาชอบทำอะเอา sound card มาไลฟ์แล้วก็เปิดเพลงแล้วก็ร้องเพลงมันเป็นดีเจอะไรอย่างเงี้ย
มี มีแต่ยังไม่ได้สั่งมาว่ะแต่จะสั่งมาเร็วๆนี้ละสองจิตสองใจอยู่นานน่ะ
แพง แพงไหม
ไม่แพง หลักพัน
เพราะถ้าไลฟ์ถ้ามี
แต่ควร
sound card ก็มีไมค์ฮะไมค์
แต่ควรมีนะหมายถึง ก็ ต่อไมค์เข้าตัว sound card เนาะต่อเครื่องดนตรีหรือถ้าไม่ต่อเครื่องดนตรีเดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ๆมันแบบมันสามารถเปิด backing track ผ่านโทรศัพท์ได้แล้วอะก็ถ้าไม่เล่นเองก็เปิด backing track
เออเปิดไม่ไหวก็ลอง
ทุกอย่างผ่านตัวนั้นหมด ร้องได้ชิวๆ
ไม่ก็เปิด YouTube คาราโอเกะก็ร้องได้
แล้วเสียง เสียงมันคมกว่าด้วยเพื่อน
เออ อ๋อแล้วก็ไมค์ wireless ก็ได้ไมค์สายก็ได้
ไม่สายดีกว่าสำหรับเรานะ
ไม่มีไมค์สาย
ซื้อเพื่อนเดี๋ยวนี้ไม่แพงเลย
มีแต่ไมค์ wireless
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เขาใช้ที่เป็น เดี๋ยวนี้เขาเราเห็นหลายคนเขาก็ใช้ตัวที่เป็นคอนเดนเซอร์
อืม
เป็นคอนเดนเซอร์ที่มันรับได้รอบด้านมันก็โอเคถ้าจะร้องกับ backing track ร้องกับอะไรแบบนี้มันก็เก็บเสียงได้เยอะดีมันเก็บหมดอะ
อืมอืม ต้องมามัสคอตมัสคอตคืออะไร
คชาผอมลงขอบคุณมากฮะ ช่วงนี้อาจจะยังอาจจะแบบ เพราะช่วงนี้ เป็นความนิสัยเสียของผมเองแหละพอมันช่วงปลายปีอะช่วงคริสต์มาสช่วงอะไรอย่างเงี้ยต้องออกไปเจอคนไปเจอ อะไรอย่างงี้ก็อาจจะมีแบบ